มีไฟไหมคะคุณรุจเดินผ่านลำโพงปุ๊บเสียงกรี๊ด
ฮัลโหลฮัลโหล ครับ
กรี๊ดดังเลย
มาเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
เป็นไงคะอยากขึ้นมาอยู่บนนี้บอกแล้วให้ประมูลของของเรานะคะมีร้านให้ซื้อละคุณรุจคะเชิญด้านนี้ได้เลยค่ะ
แล้วเชิญทางด้านนี้ค่ะ
อ๋อครับผมครับ
เดี๋ยวช่วงเหนื่อยอยู่ไหมคะ
อ๋อลองลองลองแค่สี่เพลงไม่เหนื่อย
โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถามนิดนึงนะคะถ้าพูดถึงตู้เย็นโตชิบ้าทวิสไลน์คุณรุจเห็นแล้วใช่ไหมข้างหลังลายไหนสวยสุดคะอ๋อไม่ใช่ตู้เย็นนะคะไป
ครับ
ตู้เย็น
ชี้ไปทางตัวเองก่อนเลย
แหมทำให้คิดลึกนะครับ
คุณรุจชอบลายไหนคะคุณรุจชอบลายไหน
อ่ะให้ทุกคนโหวตดีกว่าชอบลายไหน
อ่า
ลายนี้เหรอ
โหเข้าใจ
อันนี้ใช่ไหมหรืออันนี้
อ๋อ
อันนี้คืออะไร
พัทยายูไนเต็ดค่ะเขาก็ชี้มาทางลายเขาแหมนั่งยิ้มแก้มปริเลยนะคะ
โอ้โห
เออปรบมือหน่อยแหมคุณรุจชี้หน่อย
เออ
นะคะ
จริงๆผมว่า
เออ
ลายหน้าตู้เย็นนี่สำคัญนะฮะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบมันเป็นเหมือนหน้าต่าง
ค่ะ เดี๋ยวคุณรุจอาจจะเห็น
ที่ทำให้เราได้เห็นมีมีลายอื่นอีกไหมฮะ
แฟนคลับเอาหน้าลายคุณรุจไปอยู่ตู้เย็นก็ได้นะ
อ๋อ
แฟนคลับบอกว่าอยากจะแบบสั่งจองอยู่
เออ
ถ้ามีหน้าผมอยู่บนนั้นผมว่า อาจจะไม่อยากเปิดนะครับเพราะอะไรรู้ไหม
เปิดทั้งวัน
ทำไมคะ
ก็ปิดไว้ตลอดไงจะได้เห็นหน้าตลอด
เลย
โอ้
เวลา
ยังคิดตามไม่ทันเลยนะคะเมื่อกี้เพิ่งคิดสดๆร้อนๆเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวให้คุณรุจแบบถ้าโบถามแบบว่าเนี่ยคุณรุจเห็นแล้วชอบไหมถามจริงๆชอบไหมคะ
โมสุดๆ ขอบคุณมากครับ ครับ คือผมว่าทรงมันมันเป็นทรงที่แบบค่อนข้างดูทันสมัยมากนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วตู้เย็นเนี่ยเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันใช้ได้นานแล้ว
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ก็มันต้องอยู่ที่แบบเขาเรียกว่าซื้อมาปุ๊บใช้แบบ สิบยี่สิบ ปีเรื่องที่แฟนคลับของรุ่นเนี่ยนะใช้มาสี่สิบปียังไม่เปลี่ยนเลย
อ๋อ ลายเท่ากับอายุแฟนคลับเลยเนาะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่อ่ะ
คือสี่สิบปีนี่คือซื้อ
อ๋อ
ซื้อมาตั้งแต่ตอนแต่งงาน
อ๋
ค่ะ
ตอนนี้ประมาณสักหกสิบกว่าแล้ว
อ อ๋อหกสิบกว่าแล้วนะคะเออ
รู้ด้วยเห็นไหมมีชี้มาด้วยนะครับ
ยังไงก็ นะคะอันนี้เห็นไหมคุณรุจก็เหมือนแบบยังชอบเลยใช่
แต่จริงๆ จริงๆผมว่ามันมันเป็นสิ่งที่ อยากให้ทุกคนได้ได้ได้ลองสังเกตนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยตู้เย็นนะครับเขามีเรื่องของความทันสมัยมากขึ้นไม่ว่าจะ
ค่ะ เออ
ค่ะ
เป็นเรื่องของเรื่องการเก็บความเย็นหรือว่าฟังก์ชันต่างๆของมัน
นี่เดี๋ยวโบขอเปิดโชว์นิดนึง
นะครับ เปิดโชว์เลยดีกว่า
แทนแทนไม่มีอะไรอยู่ข้างในค่ะ
ตื่นเต้น ไม่มีอะไรกินเลยนะครับโอ้หิวข้าว
เอางี้ขอบคุณคุณรุจมากนะคะสำหรับคำแนะนำนี้คุณรุจค่ะโบอยากให้คุณรุจแจกอันนี้ใบหนึ่งได้ไหมแจกให้แฟนคลับแจกยังไงก็ได้ค่ะพี่อูช่วยพี่คุณรุจเล่นเกมก็ได้
ขอบคุณมากครับ อะไรเอ่ย มันคืออะไร
ค่ะกระเป๋าลากค่ะ
เป็นกระเป๋านะคะล่างจากทางโตชิบะนั่นเอง
อ้อ
แจกง่ายๆเลยค่ะคุณรุจคะ
ใครอยากได้บ้างครับ หืม แจกยังไงดีอ่ะเรามีคำถามดีกว่า
เอาอย่างนี้ โบขอคนที่
ครับ
มีรูปถ่ายตอนนี้เลยรูปเนี่ยพวกเราตอนนี้ใครแชะได้เร็วที่สุดต้องครบสี่คนด้วยมาเลยค่ะโชว์คนแรกค่ะคนแรกคนเดียวนะคะรับของจากมือคุณรุจเลย
ครบให้ครบสี่นะครับ
ให้ครบ
ใช่
ครบให้ครบสี่
สี่
ค่ะ
หัวขาดไม่เอาขาขาดไม่เอานะครับ
นะ เออต้องเอาถ่ายยังไงให้โบสูงอ่ะให้สูงเท่าพี่รุจอ่ะ
เบอร์ เบอร์เบอร์ เบอร์ก็ไม่เอาเหมือนกันนะคะ ไหนคะ
คนไหนมาก่อนคะ โอเคเรียบร้อยค่ะเรามาแรกตรงคนนี้เลยค่ะ
อ่า นะครับ
เรียนเชิญด้านบนได้เลยค่
ขอบคุณค่ะ
อ้อม ตู้เย็นที่อยู่กับตัวไม่พอเหรอ
ะ
เอ้าตู้เย็นเดินได้อ๋อไม่ใช่
อ๋อ อันนี้ตู้เย็นเหรอคะ
โทษนะครับต่ออ้อมอ้อมอ้อมมายืนใกล้ๆกับตู้เย็นหน่อยเลย
อ่าแล้วขอจากคุณรุจเลยค่ะ
เอ๊ะแต่มันก็ใกล้ๆกันนะนะครับอ่ะโอเคส่วนเว้าส่วนโค้งใกล้ๆกันนะครับอ่ะ
อันนี้
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อันนี้หกพันเก้า อันนี้ หกหมื่นเก้าพัน นะคะขอบคุณค่ะยินดีด้วยค่ะยังไงช่วงนี้เดี๋ยวให้คุณรุจฝากเกี่ยวกับเรื่องผลงานไว้นิดนึงนะคะ อิจฉากันเลยละสิเดี๋ยวใครที่เมื่อกี้ประมูลเครื่องใช้ไฟฟ้าจากโตชิบะเตรียมตัวขึ้นมาถ่ายรูปอย่างใกล้ชิดกันเลยยินดีด้วยขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณรุจคะฝากผลงานไว้ได้เลยค่ะเนี่ยวันนี้ค่ะ
ครับผม ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับกับเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับยังไงก็ดูแล
โอ้
พยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะครับถ้า
โอ้ขอบคุณ
ค่ะ
ถ้าหากว่ามีความสนใจนะครับก็โตชิบะก็เป็นทางเลือกหนึ่งของคุณนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องเพลงของรุจนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์นะครับก็เดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
รอติดตามกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับน่าจะได้ฟังกันนะครับส่วน
ค่ะ
ค่ะ
ที่เหลือก็ติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันครับ
ยังไงติดตามผลงานของคุณรุจด้วยนะคะ และช่วงนี้ค่ะโบขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้บริหารนะคะจากสยามโกมินด้วยค่ะเรียนเชิญขึ้นมาถ่ายรูปนะคะ
วันนี้ผมลืมกล่าวถึงเลยนะครับถ้านึกถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าดีๆนะครับก็ต้องมาที่นี่เลยนะครับผมรับรองมีให้คุณอย่างครบครันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็พี่ๆที่เมื่อกี้ประมูลสินค้าไว้เตรียมตัวนะคะเดี๋ยวโบใช้ขึ้นถ่ายรูปเลยนะคะ